นิเทศ17ว่าด้วยสัมมากัมมันตะ มี8เรื่อง หมวดกว่าด้วยอุเทศวิภาคของสัมมากัมมันตะ อุเทศแห่งสัมมากัมมันตะ ภิกษุทั้งหลายสัมมากัมมันตะเป็นอย่างไรเล่า เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่าเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้ว เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าสัมมากัมมันตะ บาลีแห่งอื่นมีข้อความแตกต่างออกไปว่า ภิกษุทั้งหลายสัมมากัมมันตะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายการเว้นจากการฆ่าการเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้การเว้นจากกรรมอันไม่ใช่พรหมจรรย์นี้เราเรียกว่าสัมมากัมมันตะ บาลีสูตรบนแสดงด้วยกาเมสุมิจฉาจาร บาลีสูตรล่างแสดงด้วยอพรหมจริยา เข้าใจว่าสูตรบนแสดงสำหรับฆราวาส สูตรล่างแสดงสำหรับบรรพชิต โดยทั่วไปแสดงอย่างสูตรบนเพราะแสดงอย่างสูตรล่างนี้มีน้อยมาก หลักวินิจฉัยกายกรรมสามสถาน หมวดที่หนึ่งเมื่อจะกระทำ ราหุลเธอใคร่จะทำกรรมใดด้วยกายพึงพิจารณากรรมนั้นเสียก่อนว่า กายกรรมที่เราใคร่จะกระทำนี้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนผู้อื่นบ้างเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอดังนี้ ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซเธอไม่พึงกระทำกายกรรมชนิดนั้นโดยถ่ายเดียว ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า กายกรรมที่เราใคร่จะกระทำนี้ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากดังนี้ไซ ราหุลเธอพึงกระทำกายกรรมชนิดนั้น หมวดที่สองเมื่อกระทำอยู่ ราหุลเมื่อเธอกระทำกรรมใดด้วยกายอยู่พึงพิจารณากรรมนั้นว่า กายกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่นี้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้างเบียดเบียนผู้อื่นบ้างเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างเป็นกายกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอดังนี้ ราหุลถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซเธอพึงเลิกละกายกรรมชนิดนั้นเสีย ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า กายกรรมที่เรากำลังกระทำอยู่นี้ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบาก ดังนี้ไซ ราหุล เธอพึงเร่งเพิ่มการกระทำกายกรรมชนิดนั้น หมวดที่3เมื่อกระทำแล้ว ราหุล เมื่อเธอกระทำกรรมใดด้วยกายแล้ว พึงพิจารณากรรมนั้นว่า กายกรรมที่เรากระทำแล้วนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมที่เป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบากหรือไม่หนอ ดังนี้ ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนั้นไซ เธอพึงแสดง พึงเปิดเผย พึงกระทำให้เป็นของหงาย ซึ่งกายกรรมนั้นในพระศาสดา หรือในเพื่อนสัพพรหมจารีผู้เป็นวิญญูชนทั้งหลาย ครั้นแสดง ครั้นเปิดเผย ครั้นกระทำให้เป็นของหงายแล้ว พึงถึงซึ่งความระวังสังวรต่อไป ราหุล ถ้าเธอพิจารณารู้สึกอยู่ดังนี้ว่า กายกรรมที่เรากระทำแล้วนี้ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นกายกรรมอันเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบาก ดังนี้ไซ ราหุล เธอพึงอยู่ด้วยปีติและปราโมทย์ ตามศึกษาในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ ทั้งกลางวันและกลางคืนเถิด สัมมากัมมันตะโดยปริยายสองอย่าง โลกิยะโลกุตระ ภิกษุทั้งหลาย สัมมากัมมันตะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวแม้สัมมากัมมันตะว่ามีโดยส่วนสอง คือสัมมากัมมันตะที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีอุปธิเป็นวิบาก ก็มีอยู่ สัมมากัมมันตะอันเป็นอริยะ ไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์แห่งมรรค ก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย สัมมากัมมันตะที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีอุปธิเป็นวิบากนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไป เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้คือสัมมากัมมันตะที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีอุปธิเป็นวิบาก ภิกษุทั้งหลายสัมมากัมมันตะอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือการงดการเว้นการเว้นขาดเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากกายทุจริตทั้งสามตามที่กล่าวแล้วข้างบนของผู้มีอริยจิตของผู้มีอนาสวะจิตของผู้มีอริยมัคคะสมังคีผู้เจริญอยู่ซึ่งอริยมรรค ภิกษุทั้งหลายนี้คือสัมมากัมมันตะอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค หมวดขอว่าด้วยลักษณะของสัมมากัมมันตะ คำไขความของสัมมากัมมันตะ ปาณาติปาตาเวรมณี เธอนั้นละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาตวางท่อนไม้และศัสตราเสียแล้วมีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ อทินนาทานาเวรมณี เธอนั้นละอทินนาทานเว้นขาดจากอทินนาทานถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้วหวังอยู่แต่ของที่เขาให้ไม่เป็นขโมยมีตนเป็นคนสะอาดเป็นอยู่ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสำหรับฆราวาส เธอนั้นละการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามคือเว้นขาดจากการประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษาพี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษาอันธรรมรักษาเป็นหญิงมีสามีหญิงอยู่ในศีลไหมโดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น อพรหมจริยาเวรมณีสำหรับบรรพชิต เธอนั้นละกรรมอันไม่ใช่พรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์โดยปกติประพฤติห่างไกลเว้นขาดจากการเสพเมถุนอันเป็นของชาวบ้าน ลักษณะและวิบากแห่งสัมมากัมมันตะ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในกรณีนี้ละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาต ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกเว้นขาดจากปาณาติบาตแล้วย่อมชื่อว่าให้อภัยทานอเวรทานอภยาปัชทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทานอเวรทานอภยาปัชทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นอภัยทานชั้นปฐม เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน และจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญอันดับที่สี่ เป็นที่ไหลออกแห่งกุศล นำมาซึ่งสุข เป็นไปเพื่อยอดสุดอันดี มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันพึงปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกละอทินนาทาน เว้นขาดจากอทินนาทาน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกเว้นขาดจากอทินนาทานแล้ว ย่อมชื่อว่า ให้อภัยทาน อเวรทาน อภยาปัชทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทาน อเวรทาน อภยาปัชทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน อันไม่มีประมาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นอภัยทานอันดับที่สอง เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน และจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญอันดับที่ห้า เป็นที่ไหลออกแห่งกุศลนำมาซึ่งสุข เป็นไปเพื่อยอดสุดอันดี มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันพึงปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกละกาเมสุมิจฉาจาร เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารแล้วย่อมชื่อว่า ให้อภัยทาน อเวรทาน อภยาปัชทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทาน อเวรทาน อภยาปัชทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน อันไม่มีประมาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นอภัยทานอันดับที่สาม เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน และจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญอันดับที่6เป็นที่ไหลออกแห่งกุศลนำมาซึ่งสุขเป็นไปเพื่อยอดสุดอันดีมีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขอันพึงปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หมวดคอว่าด้วยโทษและอานิสงส์ของสัมมากัมมันตะ วิบากของมิจฉากัมมันตะ ภิกษุทั้งหลายปาณาติบาตที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งปาณาติบาตของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือวิบากที่เป็นไปเพื่อมีอายุสั้น ภิกษุทั้งหลายอทินนาทานที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งอทินนาทานของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือวิบากที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งโภคะ ภิกษุทั้งหลายกาเมสุมิจฉาจารที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจารของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือวิบากที่เป็นไปเพื่อก่อเวรด้วยศัตรู กรรมที่เป็นเหตุให้ได้รับผลเป็นความกระเสือกกระสน ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงธรรมปริยายอันแสดงความกระเสือกกระสนไปตามกรรมของหมู่สัตว์แก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงตั้งใจฟังให้ดี ธรรมปริยายอันแสดงความกระเสือกกระสนไปตามกรรมของหมู่สัตว์เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจากเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลายคนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติทำปาณาติบาตหยาบช้ามีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิตมีแต่การฆ่าและการทุบตีไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เขากระเสือกกระสนด้วยกรรมทางกายกระเสือกกระสนด้วยกรรมทางวาจา กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางใจ กายกรรมของเขาคด วจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุบัติของเขาคด ภิกษุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคดมีอุบัติคดนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือ เหล่าสัตว์นรกผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่าสัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสนได้แก่งูแมลงป่องตะขาบพังพรแมวหนูนกเขาหรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่นที่เห็นมนุษย์แล้วกระเสือกกระสน ภิกษุทั้งหลาย ภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คืออุบัติการเข้าถึงภพย่อมมีแก่ภูตสัตว์ การทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ในกรณีแห่งบุคคลผู้กระทำอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารก็ได้ตรัสไว้ด้วยข้อความอย่างเดียวกันกับในกรณีของผู้กระทำปาณาติบาตดังกล่าวมาแล้วข้างบนทุกประการ และยังได้ตรัสเลยไปถึงวจีทุจริต4มโนทุจริต3ด้วยข้อความอย่างเดียวกันอีกด้วย ต่อไปนี้ได้ตรัสข้อความฝ่ายกุศล กรรมที่เป็นเหตุให้ได้รับผลเป็นความไม่กระเสือกกระสน ภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาตวางท่อนไม้วางศาสตรามีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางกายไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางใจ กายกรรมของเขาตรงวจีกรรมของเขาตรงมโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรงอุบัติของเขาตรง ภิกษุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติตรงมีอุบัติตรงนั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขา คือเหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียวหรือว่าตระกูลอันสูงตระกูลคติยมหาศาลตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือตระกูลข้าบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ภิกษุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คืออุบัติการเข้าถึงภพย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุบัติแล้ว ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ในกรณีแห่งบุคคลผู้ไม่กระทำอทินนาทานไม่กระทำกาเมสุมิจฉาจารก็ได้ตรัสไว้ด้วยข้อความอย่างเดียวกันกับในกรณีของผู้ไม่กระทำปาณาติบาต ดังกล่าวมาแล้วข้างบนทุกประการ และยังได้ตรัสเลยไปถึงวจีสุจริต4มโนสุจริต3ด้วยข้อความอย่างเดียวกันอีกด้วย ภิกษุทั้งหลายนี้แลคือธรรมปริยายอันแสดงความกระเสือกกระสนไปตามกรรมของหมู่สัตว์ นิเทศ17ว่าด้วยสัมมากัมมันตะจบ นิเทศ18ว่าด้วยสัมมาอาชีวะ มี16เรื่อง หมวดกว่าด้วยอุเทศวิภาคของสัมมาอาชีวะ อุเทศแห่งสัมมาอาชีวะ ภิกษุทั้งหลายสัมมาอาชีวะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายสาวกของพระอริยเจ้าในกรณีนี้ ละการเลี้ยงชีวิตที่ผิดเสียย่อมสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตที่ชอบ ภิกษุทั้งหลายอันนี้เราเรียกว่าสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะโดยปริยายสองอย่างโลกิยะโลกุตระ ภิกษุทั้งหลายสัมมาอาชีวะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวแม้สัมมาอาชีวะว่ามีโดยส่วนสอง คือสัมมาอาชีวะที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญมีอุปธิเป็นวิบากก็มีอยู่ สัมมาอาชีวะอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลายสัมมาอาชีวะที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะเป็นส่วนแห่งบุญมีอุปธิเป็นวิบากนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้อริยสาวกละเสียซึ่งการเลี้ยงชีวิตที่ผิดสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตที่ชอบ ภิกษุทั้งหลายนี้คือสัมมาอาชีวะที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะเป็นส่วนแห่งบุญมีอุปธิเป็นวิบาก ภิกษุทั้งหลายสัมมาอาชีวะอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือการงดการเว้นการงดเว้นเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการเลี้ยงชีวิตที่ผิดของผู้มีอริยจิตของผู้มีอนาสวะจิตของผู้เป็นอริยมัคคสมังคีผู้เจริญอยู่ซึ่งอริยมรรค ภิกษุทั้งหลายนี้คือสัมมาอาชีวะอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค หมวดขอว่าด้วยลักษณะอุปมาของสัมมาอาชีวะ การดำรงชีพชอบกินความไปถึงความสันโดษ มหาราช ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้สันโดษยินดีตามที่มีอยู่ด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย สันโดษด้วยบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้อง ภิกษุนั้นจะหลีกไปโดยทิศใดๆย่อมถือเอาบาตรและจีวรนั้นหลีกไปได้โดยทิศนั้นๆมหาราช เปรียบเสมือนนกมีปีกจะบินไปโดยทิศใดๆมีปีกอย่างเดียวเป็นภาระบินไปฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเป็นผู้สันโดษด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย ด้วยบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้องถือเอาแล้วหลีกไปโดยทิศใดๆได้ มหาราช ภิกษุเป็นผู้สันโดษอย่างนี้แล เมื่อขยายความหมายของคำว่าอาชีวะกว้างออกไปเป็นการดำรงชีพชอบ ความสันโดษในปัจจัยเครื่องอาศัยของชีวิตก็มีลักษณะแห่งการดำรงชีพชอบด้วยเหมือนกัน ผู้รวบรวมเรื่องนี้จึงนำเรื่องความสันโดษมาใส่ไว้ในหมวดนี้ด้วย แม้อยู่ป่าก็ยังต่างกันหลายความหมาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตรห้าจำพวกเหล่านี้มีอยู่ ห้าจำพวกอย่างไรเล่า ห้าจำพวกคืออยู่ป่าเพราะความโง่เพราะความหลงหนึ่ง อยู่ป่าเพราะเป็นผู้ปรารถนาลามกถูกความปรารถนาครอบงำหนึ่ง อยู่ป่าเพราะจิตฟุ้งซ่านจงหลงไหลหนึ่ง อยู่ป่าเพราะคิดว่าพระพุทธเจ้าและสาวกของพระพุทธเจ้าสรรเสริญหนึ่ง เป็นผู้อยู่ป่าเพราะอาศัยความปรารถนาน้อยโดยตรง เพราะอาศัยความสันโดษโดยตรง เพราะอาศัยความขัดเกลากิเลสโดยตรง เพราะอาศัยปวิเวกโดยตรง เพราะอาศัยความต้องการเช่นนั้นโดยตรงหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลภิกษุผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตรห้าจำพวก ภิกษุทั้งหลายในบรรดาภิกษุผู้ถือการอยู่ป่าห้าจำพวกเหล่านี้ พวกที่อยู่ป่าเพราะอาศัยความปรารถนาน้อยโดยตรง เพราะอาศัยความสันโดษโดยตรง เพราะอาศัยความขัดเกลากิเลสโดยตรง เพราะอาศัยปวิเวกโดยตรง เพราะอาศัยความต้องการเช่นนั้นโดยตรง นี้เป็นพวกที่เลิศประเสริฐเด่นสูงสุดประเสริฐกว่าทั้งหมดแห่งภิกษุผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตรห้าจำพวกเหล่านี้ เปรียบเหมือนนมสดได้มาจากแม่โค นมส้มได้มาจากนมสด เนยข้นได้มาจากนมส้ม เนยใสได้มาจากเนยข้น หัวเนยใสได้มาจากเนยใส ในบรรดารสเกิดแต่แม่โคทั้งหลายเหล่านั้นหัวเนยใสปรากฏว่าเป็นของเลิศฉันใดก็ฉันนั้น ต่อจากนี้ได้ตรัสถึงธุดงควัตรข้ออื่นๆ เช่นการถือผ้าบังสุกุล อยู่โคนไม้ อยู่ป่าช้า อยู่กลางแจ้ง ไม่นอน อยู่ในเสนาสนะที่เขาจัดให้ ฉันหนเดียว ไม่ฉันอาหารที่นำมาถวายเมื่อลงมือฉันแล้ว และการบิณฑบาตเป็นวัตร ว่ามีทั้งชนิดงมงาย หลอกลวง และบริสุทธิ์ ครบทั้งห้าจำพวกด้วยกันทั้งนั้น ผู้ที่นับถือบูชาแก่ภิกษุผู้ถือธุดงค์พึงสังวรไว้โดยนัยนี้